สวัสดีครับ ช่างต่อพาทำครับ วันนี้เรากำลังเดินทางออกนอกสถานที่แล้วนะครับ ไป จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ติดตั้งประตูสไลด์ ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายแล้วนะครับ กำลังเริ่มจะลงมือครับ คันนี้เลยนะครับผม ติดตั้งประตูสไลด์นะครับ เปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนล้อล่างครับ ครับสวัสดีครับ ก็เช่นเคยนะครับ เรียบร้อยแล้วติดตั้งเสร็จแล้วตามสไตล์ช่างต่อครับ มาเช้าเสร็จค่ำๆมืดอีกแล้วครับวันนี้ ตอนนี้ติดตั้งประตูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาลอง test กันดูครับสำหรับรุ่นนี้ครับรีโมทลูกค้าเลือกเป็นแบบนี้นะครับผม สั่งเปิดประตูครับ สั่งปิดประตูครับ ใช้ปุ่มเดียวเลยนะครับ ตำแหน่งเดิมครับใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมครับ ทั้งด้านนอกด้านในนะครับผม ด้านในก็ใช้ได้ครับ สำหรับรุ่นนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์ใดๆให้นะครับ แต่จะมีเป็นระบบเช็คกระแสให้นะครับ ติดมาออกกำลัง แรงช่วยหน่อย ถอยกลับนะครับก็ไม่ได้หนักมากนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนที่ด้านหน้าก็จะมีสวิตช์ให้เช่นเคยนะครับ นี่แหละครับตำแหน่งด้านล่างครับ มีสวิตช์ power door off ให้ด้วยนะครับ อยู่ตำแหน่งนี้ครับ จะใช้งานไม่ได้นะครับ ต้อง on ก่อนนะครับผมถึงจะใช้ได้ครับ ครับสำหรับคันนี้ ฝาท้ายลูกค้าปิดยากมาก เราก็ช่วย ปรับตั้งปรับแต่งให้นะครับ ให้ปิดง่ายขึ้นครับ แต่คันนี้ปิดยากมากครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ไม่นิ่มมากแต่ว่ายังโอเคอยู่ ครับ อันนี้เราช่วยดูแลให้ลูกค้านะครับผมไม่มีค่าใช้จ่าย ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ อันนี้เป็นการบริการนอกสถานที่ หากเพื่อนๆท่านใดถูกใจในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจติดต่องานก็ติดต่อมาได้ที่ 092-988-9446 ครับ ช่างต่อพาทำครับ ขอบคุณมากครับผม